ตัวชาร์จไฟฟ้านะครับผม เวลาเราจอดรถในห้าง เดี๋ยวนี้ห้างโรงแรม หรูๆ ก็มีตัวชาร์จไฟฟ้าตัวนี้นะครับผม เราเข้าไปช้อปปิ้งในห้างก็เสียบจ้ำชาร์จเลยนะครับผมเหยียบก็พุ่งอยู่นะครับผม เพราะด้วยตัวรถมัน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับผม เครื่องยนต์เนี่ย สองพัน ซีซี ครับสวัสดีครับพบกับผมแก๊ป BIGCAR นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของรถยุโรป เป็นรถเจ้า BMW เอ็กซ์ วัน Series สาม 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 ศูนย์ e-Drive e-Drive จะเป็นรถในกลุ่มของของกลุ่มไฟฟ้านะฮะตอบโจทย์เรื่องการประหยัดน้ำมัน คันนี้เนี่ยราคา ผมตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน ป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ สามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้เนี่ยจะประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ย หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งพัน รถผ่านมา ห้า ปี ผมมองว่าคันนี้น่าใช้มากสำหรับ คนที่มองหารถในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะครับผม โอเค เรามาเริ่มตั้งแต่ในส่วนของด้านหน้ารถก่อนเลยดีกว่านะครับผม ด้านหน้ารถเนี่ยจะเป็นไฟหน้าก่อนเลยนะฮะไฟหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี บี เอ็ม เขามีเอกลักษณ์ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเป็นทันสมัยอยู่แล้วนะครับด้วยทรง บี เอ็ม โอเค ตัวนี้จะเป็นในส่วนของโครเมียมนะครับผม ที่ตัดลวดลายนะครับผมให้ออกดูสปอร์ตขึ้น อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะมีอยู่ที่ สี่ จุดนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าโอเค ต่อมาจะในส่วนของล้อแม็กนะครับผม โอเค ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ คุณพี่ อันนี้เป็นล้อเดิมออกจากห้างเลยนะฮะ โอเค ต่อล้อก็ยังมีรอยไม่มีรอยขีดข่วนอะไรนะครับผม ก็เจ้าของเก่าก็ไม่ได้มีการทำสีอะไรในส่วนของตรงล้อ ต่อมาจะเป็นส่วนของตัวชาร์จไฟฟ้านะครับผม เวลาเราจอดรถในห้าง เดี๋ยวนี้ห้างโรงแรม หรูๆ ก็มีตัวชาร์จไฟฟ้าตัวนี้นะครับผม เราเข้าไปช้อปปิ้งในห้างก็เสียบจ้ำชาร์จเลยนะครับผม โอเค ต่อมาในส่วนของเป็นด้านประตู อ่า โอเค กระจกก่อนดีกว่า กระจกก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผม อ่า โอเค ประตูคันนี้ก็เรามาลองดูว่ารถ มีการแกะประตูไหมนะครับผม โอเค ประตูนะครับผม ลองดูที่หัวน็อตได้เลยครับ หัวน็อตไม่มีการรอยไขเลยนะครับผม อ่า มาด้านล่างนะครับผม ตัวนี้เจ้าของเก่าก็ดูแลอย่างดีเลย ไม่ได้แกะออกมาเลยนะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับผม อ่า โอเค รอยหม่งรอยหมุดยังอยู่หมดเลยนะฮะพี่ รถเนี่ย ถ้าเราดูว่า อ่า ขออนุญาตนะครับ อ่ารถเนี่ยถ้าเราดูว่า มีโดนอะไรไหมเนี่ยเราก็ดูตรงนี้ก่อนเลยเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกด้านนี้ไม่มีรอยไขแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่สบายใจแกะมาดูอ่ารอยเม็ดอาร์ตยังอยู่ตรงหมดเลยนะฮะไม่มีรอยไขทำสีหรือตัดต่อเลยนะฮะ โอเคสำหรับเจ้า บี เอ็ม คันนี้ก็ เดี๋ยวไปไปพร้อมๆกันเดี๋ยวผมขออนุญาตติดก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคต่อมาจะเป็นประตูด้านท้ายครับผม เหมือนเดิม เจ้าของไม่ได้มีการไม่ได้มีการแกะตัวนี้เลยนะฮะแต่เรามาโฟกัสกันที่ตัวประตูนี่ครับรอยน็อตรอยอะไรยังอยู่ตรงหมด โอเคตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ของ e-drive เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวลองดูสัญลักษณ์ เป็น signature ของเขาเลยต่อมาด้านท้ายไฟก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับผม ผมมองว่าสวยมากครับกลางคืนนะฮะขาวสะอาดคันนี้ ด้านหลังรถจะเป็นสัมภาระก็ใส่ของก็สามารถใส่ของได้พอสมควรอยู่ครับผมอาจจะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างมากเหมือน เอ็กซ์ วัน แต่ก็สามารถใส่ของนั่งพ่อแม่ลูกสบายๆไปเที่ยวต่างจังหวัด แบตเตอรี่ไฟฟ้าจะอยู่ด้านนี้ครับผม อ่าครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ประตู ด้านนี้นะครับว่าสวยขนาดไหนเดี๋ยวท่านผู้ชมลองมาดูกันครับ ประตูไม่มีรอยไขเลยรถที่เนี่ยเรารับประกันว่าถ้ามีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือมีการกอไม้เนี่ยทางเราเนี่ยซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะฮะผม รับประกันตัวรถคันนี้ทางเรารับประกันหนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโลนะฮะสำหรับ คนที่มองหารถ บี เอ็ม คันนี้ผมมองว่าน่าใช้มากเพราะว่ารอยไขหัวน็อตเนี่ยด้านประตูด้านคนขับไม่มีรอยไขเลยนะพี่นะ อ่าโอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวเพจอันนี้จะเป็นเพจรถเพจรถเนี่ย เราลองดูอันนี้จะเป็นเพจรถเลยนะลงท้ายด้วยเก้าหกเจ็ดสองเนี่ยลองดูว่าตัวถังเนี่ยมันจะตรงกันไหมถ้ารถตรงเนี้ยกับตัวถังไม่ตรงกันอ่ะเท่ากับรถอ่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนมีอาจจะมีปัญหามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคเดี๋ยวลองมาดูห้องเครื่องกัน ว่าตรงกันไหมนะครับผม เก้าหกเจ็ดสอง โอเค คันนี้เวลาเราเปิดประตูเปิดเปิดฝากระโปรงเราก็ดึงขึ้นได้เลยนะฮะ อ่าเราลองดูนะครับผม นี่เลย เก้าหกเจ็ดสองโอเค ฝากระโปรงไม่มีการไขนะฮะ แผ่นมอก็ อ่าให้ดูคานหมดเลยครับรอยเม็ดอาร์ตรอยอะไรยังอยู่ครบหมดนะฮะ ฝากระโปรงฝั่ง นี้ก็ไม่มีการไขเลยคุณผู้ชมดูได้เลยครับ ดูน็อตน็อตอยู่ตรงหมดนะครับผม สำหรับเจ้า บี เอ็ม คันนี้เท่ากับเจ้าของเขาดูแลรถได้ค่อนข้างที่จะดีมาก ภายในเราได้ทำความสะอาดแล้วนะครับผม ครับต่อมาจะเป็นในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ เอฟ สามสิบ นะครับผม ขับเครื่องยนต์ขนาดเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ สองพัน ซีซี รอบเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับผม แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่ แรงม้านะครับผม ก็เท่าที่ว่ารถคันนี้เนี่ยผมมองว่าน่าใช้มากในการขับรถในส่วนของกรุงเทพหรือว่าจะมีไปเที่ยวต่างจังหวัดผมว่าก็น่าใช้เพราะว่าเดี๋ยวนี้โรงแรมห้าดาวอ่ะหรือว่าโรงแรมสี่ดาวเนี่ยเขาก็จะมีตัวชาร์จไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะ โอเคผมว่าด้านหน้านี่ก็จะไม่มีอะไรละ ต่อมาจะเป็นในส่วนของด้านในรถเรามาลองดูว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาจะดูแลดีขนาดไหนนะครับ โอเคต่อมาจะเป็นในส่วนของด้านในรถนะครับสำหรับเจ้า บี เอ็ม ซีรีส์ สาม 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 ศูนย์ eDrive โอเคคันนี้ประตูก็หนักได้ ได้ได้สไตล์ บี เอ็ม อยู่แล้วรถยุโรปนะครับผมคันนี้เนี่ยเข้ามาความรู้สึกแรกผมมองว่าเจ้าของเขาดูแลค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับผมเบาะเบอะนี่ไม่มีย่นเลยนะครับพวงมาลัยก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับพี่ครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน โลนะครับผม อ่า เลขไมล์เนี่ย ก็อยู่ใน rate การใช้งานของ rate ปกตินะครับพี่ครับเราตกประมาณปีละ สองหมื่น โลก็ขับปกตินะฮะไม่ได้ใช้เยอะไม่ได้ใช้มากเลยนะฮะ ต่อมาจะเป็นส่วนของแผงประตูด้านนี้ก่อนแล้วกันว่ามี option อะไรบ้างก็พับกระจกปกติกระจกไฟฟ้าออโต้ มีม่านปิดบังแดดด้านหลังนะครับผม อ่าโอเค ตัวรถก็ ถามว่า option ผมมองว่า option ครบแล้วเพราะว่ามี Navigator ด้วยสำหรับรถเจ้า BMW เอ็กซ์ วัน คันนี้นะฮะครับหน้าจอก็จะเป็น Navigator นะครับคันนี้หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ขนาดหน้าจออยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้วนะครับผม โอเคในส่วนของแอร์ก็เป็นจะเป็นแอร์ Dual Zone Dual Zone ก็คือว่าแอร์สามารถปรับความเย็นความร้อนได้สองข้างเลยหรือว่าคุณผู้ชายเป็นคนขี้หนาวคุณผู้หญิงเป็นคนขี้ร้อนเนี่ยเราสามารถเลือกอุณหภูมิได้เลยว่า ด้านคนขับเราจะเท่าไหร่คนนั่งเราจะเท่าไหร่นะครับผม โอเคเดี๋ยวลองดูที่วางแก้วน้ำที่วางแก้วน้ำก็ไม่ได้มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับผมอันนี้เป็นที่ ที่บุหรี่ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็เอาออกไปก่อนก็ได้นะครับผมก็สามารถวางแก้วน้ำได้สอง สองแก้วเลยสำหรับด้านหน้าที่เก็บของสัมภาระเยอะไหมคันนี้ก็ ไม่เยอะมากแต่จะมีสายชาร์จแบตอยู่ด้านนี้นะครับผม โอเคต่อมาจะในส่วนของเกียร์นะครับผมเกียร์คันนี้ก็เวลาเราจะขับ บี เอ็ม เนี่ยเราก็เหยียบเบรกก่อนนะฮะสมมติเราจะถอยหลังเนี่ยเราก็ดันไปเลยให้มันเป็น R อาร์ อาร์ นะครับผม ถ้าเราจะเป็นเกียร์ว่างเราก็ดึงมา N ถ้าเราจะเดินหน้านะครับผม D นะครับผม ตบเล่นเกียร์ได้หมดนะครับผม บวกลบอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการความสปอร์ตนะฮะ เราจะเข้าเกียร์ P แล้วก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็กด P ตรงนี้มันจะขึ้นเป็น P นะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของหมวดนี้ e-drive นะฮะ e-drive ก็คือว่าเป็นการใช้งานของไฟฟ้านะครับสำหรับโอเคชาร์จแบตมาแล้วเราไม่อยากใช้น้ำมันเราก็เลือกโหมด e-drive นะครับผม ต่อมาตรงนี้จะเป็นโหมดของ Sport Sport สำหรับคนที่ต้องการขับสนุกสนุกหน่อยนะฮะเราก็เลือกอันนี้ได้เลยโหมดสปอร์ตเพราะว่าเครื่องยนต์จะทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น Eco Eco ก็จะเป็นโหมดที่เครื่องยนต์จะทำงาน soft มาหน่อยเพื่อในการประหยัดน้ำมันนะครับผม โอเคสำหรับเจ้าคันนี้ผมมองว่าก็ เจ้าของอย่างที่ผมบอกเลยผมมองว่าเข้ามาเนี่ยรถอ่ะ อ่าก็ยังวัสดุนี่คือยังใหม่อยู่เลยนะฮะพี่ครับเบาะหนังไม่ได้มีย่นไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะสำหรับคนที่มองหาคันนี้เนี่ยราคาประหยัดไปตั้งสองล้านเกือบสองล้านผมมองว่าคุ้มมากนะฮะ โอเคก็ต่อมาเดี๋ยวลองดูด้านหลังก่อนละกันว่าให้ความรู้สึกยังไงก่อนอื่นผมขอปรับเบาะให้ตรงกับขนาดผมขับละกันว่า เวลาจะไปนั่งข้างหลังเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันได้เลยฮะ ครับต่อมาจะเป็นในส่วนของด้านหลังรถนะครับผมด้านหลังรถเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะเหมือนด้านหน้าเลยเบาะก็ยังดีอยู่เลยนะพี่นะไม่ยับไม่ย่นไม่อะไรเลยนะครับผมเหมือนว่าแทบจะไม่มีคนนั่งด้านหลังเลยเดี๋ยวลองมานั่งดูว่า โอเค ที่สามเนี่ยผมมองว่าก็ยังนั่งสบายอยู่นะพื้นที่ในการเหลือในการวางขาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะตัวผมเองเนี่ยสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับผมก็ยังนั่งได้สบายๆอยู่หัวไม่ติดนะครับผม ผมมองว่าด้านหลังก็ ไม่น่ามีอะไรมากเนาะไม่น่ามีอะไรมากเพราะเจ้าของเขาดูแลดีไม่มีตำหนิเลยอันนี้จะเป็นแอร์นะครับแอร์สำหรับด้านหลัง อ่าโอเคสามารถปรับได้เหมือนกันอย่างที่บอกเลยว่า เราจะไม่เอาก็ได้หรือเราจะเอาก็ได้นะครับผมต้นลำโพงนะครับผม โอเคต่อมาเดี๋ยวผมจะลองมา test drive รถยนต์ว่าการขับขี่รถยนต์คันนี้ ผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมสำหรับผู้ชมที่อยู่ทางไกลไม่สะดวกมาดูรถเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะครับผมขอลอง test drive ให้ท่านผู้ชมดู โอเคเดี๋ยวไปพบกันตอนลองขับเลยครับ โอเคครับนี่อยู่ในส่วนของการ test drive นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปลองรถถนนจริงเลยนะครับผมว่าคันนี้ความรู้สึกอ่ะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตรัดเข็มขัดนะครับเพื่อความปลอดภัย โอเค เจ้า บี เอ็ม คันนี้เนี่ย ผมมองว่าขับได้ทุกวัยครับผมวัยรุ่นคนมีอายุคนกลางคนได้หมดเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองมาดูว่าไฟฟ้าจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง ผมมองว่าก็เหยียบก็พุ่งอยู่นะผมเพราะด้วยตัวรถมันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้านะครับผมเครื่องยนต์เนี่ย สองพัน ซีซี บางคน อ่าบางคนเขาก็ไม่มั่นใจเกี่ยวกับรถของในส่วนของไฟฟ้าเดี๋ยวนี้มันมีอุปกรณ์ซ่อมมีอะไรรองรับค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ตัดประเด็นไปได้เลยนะครับผม ก็คันนี้เนี่ย โอเคผมขอโทษทีพอดีผมไปชินกับรถญี่ปุ่นฮะ โอเค คันนี้ก็ขับก็ปกติเลยนะพี่นะเครื่องก็ยังนิ่งอยู่นะครับผม Navigator ฟังเพลงอะไรได้หมดนะครับผม รถยนต์คันนี้ผมบอกว่ามันคุ้มมากเลยพี่ว่า ราคาประหยัดไปได้ตั้งล้านเก้านะครับพี่ครับผ่อนนี่ไม่ถึง สองหมื่น สำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะไม่ต้องการใช้เงินออกรถเลยนะฮะ ก็มองว่าน่าใช้มากเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาดีเมื่อกี้ผมลองขึ้นสะพานช่วงล่างก็ยังดีอยู่เกาะถนนนะครับผม ผมมองว่าคันนี้เนี่ยน่าซื้อขับมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองตัดมาอีกทีนึงตอนที่ผมขับรถมาสักพักนึงละ ว่า จะให้ความรู้สึกยังไงสำหรับเจ้า บี เอ็ม คันนี้ว่ามีปัญหาหรือเปล่าสำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีเวลาแล้วเราจะเสียเวลามาดูรถทั้งทีนึงเราก็อยากได้รถที่ว่าเราดูแล้วเราถูกใจไม่อยากเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองมาดูอีกทีนึงว่าผมขับเนี่ยผมจะรู้สึกยังไงนะฮะโอเคครับ จากที่ขับรถมาได้สักพักหนึ่งผมมองว่าคันนี้ก็ถ้าพี่มาลองขับนี่ผมมองว่าไม่เสียเวลาแน่นอนเพราะว่ารถค่อนข้างที่จะขับนุ่มมากนะครับผม คันนี้เนี่ยมีระบบ safety ก็คือจะมี Airbag Airbag เนี่ยจะมี Airbag ด้านคู่หน้านะครับผมแล้วก็ ด้านข้างตอนหน้า ด้านหน้าศีรษะนะครับผมแล้วก็สำหรับด้านท้ายผู้โดยสารนะครับผมคันนี้เนี่ยแทบจะ safe ระบบ safety นี่ค่อนข้างจะโอเคมากเลยสำหรับ บี เอ็ม นะครับผม โอเคคันนี้ผมมองว่าก็น่าใช้อย่างที่ผมบอกมันน่าใช้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าประหยัดราคาเนี่ยประหยัดกว่าป้ายแดงไปได้เกือบสองล้าน ท้ายท้ายคลิปเนี่ยผมจะขออธิบายนิดนึงว่าผมจะมีก็คือว่าคันนี้สามารถจัดยอดอ่ะเกินไปได้ถึง สองแสน บาทคือสำหรับคนที่มองหาคันนี้นะสามารถจัดเกินไปเอา สองแสน เก็บเงินไว้ในกระเป๋าได้เลยนะคุณพี่ โอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมว่าจะยังไงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่สนใจ บี เอ็ม คันนี้เนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะพี่นะขับรับหญิงอะไรสบายๆโอ้ยผมพูดเล่นนะครับพี่ครับจะรับจริงผมว่าก็สบายๆอยู่ดีนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวผมจะก่อนจะถึงโชว์รูมเนี่ยผมจะบอกว่าโชว์รูมบิ๊กคาร์เนี่ยจะอยู่ตรงไหนสำหรับคนที่จะมาเข้ามาดูรถนะครับผมหรือจะเข้ามาขายรถก็สามารถเข้ามาติดต่อได้เลยครับในที่บิ๊กคาร์นะฮะ โอเคเดี๋ยวตัดก็ตัดไปถึงก่อนที่จะถึงโชว์รูมแล้วกันนะครับแต่สำหรับการ test drive ผมบอกได้เลยว่า คุณผู้ชมถ้าจะมาดูรถคันนี้ผมมองว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับผมผ่อนนี่หมื่นเก้าสบายสบายพี่ได้รถได้รถราคาป้ายแดงสามล้านเก้าหมื่นเก้าพันผ่อนหมื่นเก้านี่ฟรีดาวน์ผมมองว่าหาไม่ได้แล้วพี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวลองมาดูตัดไปอีกตอนนึงแล้วกันนะครับผมเป็นตอนที่ก่อนจะถึงโชว์รูมบิ๊กคาร์นะครับผม โอเคครับผมลืมบอกคุณสมบัติของเจ้าคันนี้ว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างมาที่หมวดของสปอร์ตแล้วกันนะครับผมด้านนี้นะครับผม เราก็กดสปอร์ตได้เลยนะฮะเราก็เลือกในหน้าปัดหมวดสปอร์ตนะครับผมเครื่องก็จะทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ไม่อิงกับแบตเตอรี่แล้วก็ จะเป็นน้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสำหรับหมวดสปอร์ตนะฮะ โอเคสำหรับคนที่ขับในเมืองอยากจะประหยัด safe safe นะครับผม Eco Eco เราก็เลือกเป็น Eco ได้เลยครับผมนะครับผม Eco นี่ก็คือว่าจะเครื่องยนต์ครึ่งหนึ่งน้ำมันครึ่งหนึ่งนะครับผม โอเคครับแต่รถเนี่ยเราตั้งเจ้าของเจ้าของผมตั้งเป็น R E-Drive E-Drive เป็นออโต้อยู่แล้วนะครับผมถ้าอยู่ในแบตเตอรี่พอเขาก็จะเป็นในส่วนของไฟฟ้านะครับผม ครับโอเคหลังจากขับได้สักพักผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่ารถยังขับนุ่มอยู่เลยนะพี่นะสำหรับคนที่ผมลืมบอกนิดนึงระบบเกียร์เนี่ยครับผม จะเป็นสามารถเลือกสปอร์ต eco เนี่ยเราจะใช้ยังไงแล้วก็กดไปเลยสปอร์ตนะครับผม อ่าสปอร์ตเครื่องยนต์ก็ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ถ้าเราจะเลือกเป็น Eco นะครับผม Eco ก็จะเป็นการใช้ไฟฟ้านะครับผมน้ำมันบ้างนะครับผมอันนี้เป็นถึงโชว์รูม BIGCAR นะครับพี่ สำหรับคนที่จะมาติดต่อเรื่องรถซื้อขายรถยนต์เนี่ยได้หมดเลยนะครับผมสำหรับเจ้า บี เอ็ม คันนี้ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่ารถน่าใช้มากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามารับชมโปรโมชั่นท้ายคลิปเลยแล้วกันนะครับว่า จะถูกใจคุณผู้ชมมากน้อยขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า บี เอ็ม Series สามคันนี้ผมมองว่าน่าใช้มากประหยัดน้ำมันโปรโมชั่นของผมคันนี้เนี่ยผมมีโปรโมชั่นที่เร้าใจมากสำหรับคนที่มองหาคันนี้นะและจัดไฟแนนซ์นะครับสามารถมีเงินเหลือกลับบ้านได้ถึง สองแสน บาทนะครับผม คันนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทฟรีดาวน์เลยนะพี่สำหรับคนที่จะมองหารถคันนี้ผมมองว่าน่าใช้มากโอเควันนี้ผมขอลาไปก่อนละกันสำหรับคนที่ชอบรถหรือจะขายรถมีบริการซื้อรถได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมสนใจก็อย่าลืมโทรมาไลน์มาและฝากกด subscribe ให้ผมหน่อยละกันนะครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.